เป็นหนาวๆ ร้อนๆ พี่น้อง เป็นคือจั่งอยากกินข้าวต้มนั่นล่ะ ก็เลยได้ต้มข้าวต้มกินอีหลี <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวต้มจ้า ห่วย ร้อนตัวนี้
ถอดออกซะ
<laughs> กินพอนอนหลับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นเบื่อๆ อาหารหนัก <laughs> กินอาหารเบาๆ กัน ทอดหมูมีหน่อยหนึ่ง กินแกล้มต้มข้าว ต้มข้าวต้ม ปรุงเผ็ดนิดนึง หิวก็กินอีกแล้ว อยู่กับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย หาแนวอีก แนวกินอีกแล้ว กินข้าวต้มนำยายเด้อจ้า คิดอยากหยังก็เฮ็ดกินแล้ว <laughs> ผักขึ้นฉ่ายก็หลายๆ ซะ ใส่ลงไปหอมๆ ช่วงเป็นยำยากๆ ข้าวต้มก็ได้ <laughs> ว่ามันจะขวางเฒ่าบ่ <laughs> อย่าว่าเถาะพี่น้อง ตามวันเวลาล่ะ ตามวันเวลา คนสาวๆ ก็จะกลายเป็นคนแก่ในวันข้างหน้า <laughs> แก่ก็บ่ยอมท้อถอยดอกพี่น้อง ยังเฮ็ดสู้เฮ็ดคลิปต่อไป ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายแหน่เด้อ <laughs> ได้จักนาทีแล้ว
จักหน่อย
ส่ำนี้ละจ้า เฒ่าก็ยังสู้ต่อไปอยู่ เฮ็ดคลิปซอยเบิ่งให้ยายแหน่เด้อ ยายก็ยัง ฮะ